ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ Two of Cups Five of Pentacles Four of Swords Five of Wands ขออีกหนึ่งสำรับนะคะ Wheel of Fortune Strength Three of Pentacles The Sun ความรักของคุณตอนนี้เป็นความรักที่คนทั้งคู่ มีความรักที่ซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะคะ เพียงแต่ณตอนนี้ค่ะ เหมือนกับทั้งคู่มีความรู้สึกสับสนในใจ ขัดแย้งในใจกับตัวเองบางอย่างนะคะ อาจจะมองว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับมันมีความเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์ หรือมันเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะขาดการติดต่อกันหรือติดต่อกันน้อยลงด้วยนะคะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องของความบังเอิญที่คุณและเขาได้มาพบเจอกัน เพราะฉะนั้นหากณตอนนี้คุณกำลังพบเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง ที่ให้คุณและเขาจะต้องได้มาเรียนรู้ จะต้องได้มาเอาชนะมันให้ได้นะคะ คุณและเขาจะมีสายใยที่เชื่อมต่อกันนะคะ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะตัดขาดกับคนนี้ได้เลยนะคะ คุณและเขาจะต้องกลับมาจับมือกันเดินต่อนะคะ หากตอนนี้มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเดินมันเดินต่อได้ช้านะคะ ให้กลับมาพูดคุย กลับมาเคลียร์ กลับมาสื่อสารกัน ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วยิ่งจะทำให้คุณและคุณและเขาจะมีความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน และจะทำให้ความรักค่ะ มันแนบแน่นมากขึ้นด้วยนะคะ คุณและเขาก็จะสามารถผ่านบททดสอบตรงนี้ไปได้ค่ะ เดอะซันรอคุณอยู่แล้วนะคะ ความรัก ความสมหวัง ความสุขทุกอย่าง การที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในอนาคตอย่างมีความสุขมันกำลังรอคุณอยู่ เพียงแต่คุณต้องบาดผ่านบททดสอบตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณทั้งคู่นะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักที่ดีนะคะ